สวัสดีครับ มาพี่น้องครับ ตอนลังแลงๆ อากาศแลงๆ พี่น้อง สิพาเก็บมะระขี้นกพี่น้องมา เก็บผักเก็บหญ้าคือเก่าครับมื้อนี้ โอ้ ขออนุญาตบาดคำ งามแล้วละ งามแล้ว งามแล้วบัดนี้ โอ้ย เบิ่งเพียพี่น้อง ป๊าด บ่ได้เก็บสองมื้อ เบิ่ง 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 เบิ่งนี่ เอาบ่นี่ ไปเสียดพันธุ์
เอาว่าเฮ็ดพันธุ์บ่ได้
ฮะ เว้ย เอาไว้ แต่น้อยมันกินบ่ได้เลย เบิ่งทรงเขาสิเก็บไว้แต่น้อยส่ำนี้พี่น้อง หาหน่วยก็กินบ่หมดแล้วครับ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ แบบเนี้ยครับ ส่ำนี้พอเนี่ย พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นะครับ โอ้ เพีย โอ้ เขาอยู่หมดเนี้ยมาตัดมันเนาะ
ทุดเอา
โอ้ย หน่วยนี่แหม ลองเป็นพันธุ์เบิ่งพี่น้อง โอ้ ยาวแฮงฮอดพี่เราตัว
มันกำลังหมาก
พวกหมาก พวกหมากพี่น้องต้องเก็บเด้อ ถ้าใครปลูกมะระขี้นกต้องเก็บนะครับ อย่าปล่อยให้เขาเยอะนะครับ ถ้าเขาเป็นหน่วยแล้วบ่เก็บเขาสิบ่ออกหน่วยใหม่เด้อพี่น้อง นี่นะครับ เห็นบ่ ตาก็บ่ดี
ยอดมันอ่อน โอ้ย เอาหลายเถาะ
เอาซะเนาะ
มันบ่แม่นแนวกินเล่น โอ้ย เก็บอีหลีบ่
เก็บหมดน้อง
ย่านมันบ่อัน
มันสิบ่เป็นหมากพี่น้อง
ทำพันธุ์บ่ได้
แม่น เดี๋ยวไปซื้อเอาใหม่ก็ได้ เขาหาใหม่ก็ได้ บักมะระขี้นก
อ่อนๆ เลย
อ่อนๆ ครับ อ่อนๆ มะระขี้นกลูกใหญ่ อยากจะทางเปียกนี่มั้ง
กำลังออกเรื่อย
ๆ ก็ออกเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวพอดีแดดมันไม่ออก ไม่ค่อยมีแดดนะครับ สองสามมื้อที่แล้ว มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนมันสิตกวันนี้ก็เลยรดน้ำหมักครับ อัน
เอาบักเสกบ่
เสกบ่
เสกกับปน
บ่ เครียดหรอก มาบวกๆ พอดีกว่าพี่น้องมา
<laughs>
อุ้ย สิไปหลายครับ ดอกอกดกครับ เอาไปทำไมไปทำไมเอาไปเนี่ย
เอาโลด
ฮะ
มันมีหลายบ่หั่น
หลายแล้ว ด้วยทำมีหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอามา เอาแบบนี้ดีกว่า มึงพี่น้องมึง เอามาแบบนี้ดีกว่า หากระโดด
ครับ มันบ่ได้ใส่ยานะ มันก็เลย
บ่ได้แช่มันเลย โอ้ หลายนะครับ อยู่ข้างใน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างใน มันมีหน่วยใหญ่หลายอยู่ พี่น้อง เปีย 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 โอ้ ขออนุญาตมุดเด้อพี่น้องเด้อ
มีมดแดงบ่ล่ะ
ตรงนี้ครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน่อยนี่เบิ่ง นี่ครับ สองมื้อครับ บ่ได้เก็บ หมู่บ้านก็เก็บไปอันลวกอยู่เมื่อก่อนมั้ง บนหมู่บ้าน สองมื้อบ่ได้เก็บ เข้ามามื้อนี้ ได้ล่ะ
ข้างหลังน่ะ
ไป โอ้ นี่ โอ้ เหี้ย เบิ่ง เบิ่งหน่วยใหญ่ โอ้ แก่แล้วตัวเนี่ย เริ่มมีฝักมีปลายแล้วพี่น้อง เบิ่ง สามหน่วยก็พอแล้วเนาะ สิกินบ่หมดเบิ่งนะ ฝักใหญ่ๆ ครับ กับมะระขี้นก เอาตัวนี้ก่อน เอาอีกบ่ มันเอาเข้าไปในพุ่น
เอาดอก
เอาละ เอาละเนาะพี่น้องเนาะ สิกินบ่หมด
เปล่าก็ยังรักนี่เว้ย
ว่าสิทำ สิไปตลาด สิไปตลาดมั้งพริกเอาบ่
บ่แม่น บ่ เก็บไป
พริกกะหลายครับนี่ เหลืองแดง
นั่นเอาหน่วยนั่นไปเนี่ย มันคือพิการนี่แหละ
โอ้ โหแก่ตัวเนี่ย
บ่แก่ดอก
บ่ไหวตัวนี้แก่แล้วดิพี่น้อง
บ่มันยังอันบ่ทันเหลี่ยมบ่ทันอันนั้น
เหลี่ยมมันคมบ่ ขออนุญาตนะครับ มัดครับ
มัด
เอาจักสี่ห้ายอด
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปกิน
อ๋อ
ที่ตัวจะกินกับป่น
พอละ
กินกับปลาแดกบองแซ่บครับนี่ ยาฆ่าอย่างดีเด้อพี่น้อง ยอดบักหุ่งกำลังจะเกิดครับ
โอ้กินกับตำกล้วยตัวนี้นะ ดอกบักหุ่งไหม
มาเบิ่งทางนี้บักถั่ว มื้อนี้บักถั่วหลาย
หลายบ่
ถั่วค้างละเยอะ
เอาอยู่บ่ไป
เอาอยู่พี่น้อง
ใส่บักถั่ว อู้ ยอดเป็นตะลวกดีแท้ พุ่น ขึ้นฮอดต้นบักม่วงกัก โอ้โห
โอ้ มันหัดพี่น้อง มันหัด
ดูอันนู้น
ที่เป็นโรค เอาบ่ โอ้ บักน้ำเด้อ น้ำเต้า น้ำเต้าฟังบุญครับ
พุ่นนะ ขึ้นสุดต้นอันนั้นเลย
ถั่วดกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กำลังดกครับนี่ เบิ่งพุ่นนะ อู้ ครับ ขอเก็บเอาอันนี้มันสิแก่แล้วนะครับ บ่ได้มาเก็บสองมื้อนะครับ ตะกี้ก็ตอดไปกินนะครับ ถั่ว มีเล็กมีน้อยก็ตอดไปกิน แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้มาเลยพี่น้อง สองมื้อ
ถั่วนี่มันแก่ไว
พุ่นเบิ่งนะ โอ้
หมด หมด
เบิ่งสิแก่ถิ่มไปแล้วเดี๋ยวนี้ บักถั่วนี่ก็ต้องเก็บด้วยพี่น้อง ถ้าไม่เก็บเขาจะไม่เป็นฝักครับ เขาต้องฟ้าวเก็บนะครับ
พุ่นน่ะ อันบักใหญ่
ฝัก เบิ่งฝักนี่จนแห้ง เดี๋ยวฝักแห้งค่อยมาทยอยเก็บ
พุ่นน่ะ พี่น้อง ฝักพุ่น บวบงูเขาออกแล้วบ่
ออกแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในอยู่ อุ๊ย มดแดงนะครับ มดแดงนี่เลี้ยงมาให้กินเพลี้ยนะครับ
เลี้ยง
เลี้ยงมาให้กินเพลี้ย เบิ่ง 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 ปลูกไปเก็บไปกินครับ ปลูกเล่นๆ หัวๆ ไปซั่นนั่นน่ะพี่น้อง นะครับ บ่ได้อิหยังหลาย กินไว้ เอาพอละบักถั่วเบิ่ง บักหลายหนึ่ง สำยินเลย เอา ฝากแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งมะระขี้นก บ่แม่น บวบงูพี่น้อง โอ้ ขึ้นจนได้เนาะ เอา เดี๋ยวค่อยตัดงานี่ลงก็ได้
เอาคือหกปาน
เอามาบ่ได้
เอา
เดี๋ยวสิเข้าไปเก็บบักมะระอัน
เอา
นั่น โอ้ ถ่าให้พี่น้องถ่านี่ก็ได้ เอา
เอาถ่าอยู่นี่ค่ะ
สิบ่มีมือถือสินี่
<laughs>
จะอีพี่น้อง นี่ใส่ละ
<laughs> มีบ่
เบิ้งบักบวบงูจาก3-4หน่วยครับ มีบ่บุ
มันหกหลาย
นี่โว้ยดอกคักพี่น้องมาเบิ้งแม่
เอา เสร็จแล้ว
นี่ครับนี่
โอ้ มีจักหน่วย
เบิ้งเพีย โอ้จนแก่จนเฒ่าเบิ้งเนี่ย ว่าน่ะ
บ่ได้มาเบิ่ง
โอ้เก็บครับเก็บเก็บบ่เก็บบ่ได้นะครับเขาจะออกง่วยแล้วเบิ้ง
มาเบิ่งแล้ว
ว่าน่ะ โอ้ จนแก่ครับจนแก่ สิเป็นลายหน่วยแล้วล่ะ
โอ้ บักทั่วก็จนแห้งพุ่น
แห้งเดี๋ยวจังค่อยมาเก็บในมัน
พูดให้
จ้า
มันมีต้นเดียวบ่
กายข้างต่ำ โอ้ข้างหักได้ทั้งหมด หักหน่วย
ไว้ไหม นักใบ ใบงามหลาย
ใบงามหลายใส่ขี้ไก่ได้พี่น้อง อยากผู้ใดเห็นอยากเห็นใบงามใส่ขี้ไก่ได้หลายครับ
นี่บักทั่วหน่วยนี่ที่เท่า ต้นน่ะ โอ้มดแดง
ข้างในก็มีแต่บ่ได้มาเขามาเก็บบ้างผม
ไป แย่งข้างกัน พูดแล้วแม่เครือมันอยู่ทั้งพูดหน่วยซ้ำเขียน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวทำพันแล้วล่ะ คิดว่า พูดตั้งนานนะ
โอ้ เบิ่งว่านี่เอาเห็ดพันธุ์แล้วพี่น้องเด้อนี่
มีหน่วยอ่อนบ่
พอแล้วมั้ง มันบ่ทันออกหมด มันออกหลายหน่วย เดี๋ยวมาหาเบิ่งฟังพี่กัน ข้างครับ ไป พี่น้องเนาะ เอาสำเนียงละ ครับ สำเนียงก่อนสำเนียงก่อน พวกคือว่าสิหลายคนนี้ไปพี่น้อง กลับบ้านครับมือเฮือนก่อนเบิ่งผลผลิต นะครับเอาละนี่สำนี้นะครับ เดี๋ยวสำนี้ก็พออิ่มแล้วพี่น้องเดี๋ยวมื้อสองอีก2 มื้ออีกยังสิหลายก็เก่าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันข้างไงแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวขอตัวไปตลาดก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกันหากบมาออมหาปลามาออมพี่น้อง สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามครับ